I scoop you a little rice. Not that much.
ดูตะลุน
นะ อารมณ์อะ บอออกซึม
เห็นแล้วก็เศร้านะเศร้า
ออกซึมออกแบบเล่นๆนะ ออกแบบไหน
อายุก็เยอะนะ
ต้องถือไม้มาด้วยครับเสมือนหอก
ลูกคนเล็กก็ตาย
แล้วก็จะ ไปจอยแล้วเราจอย
เมียก็แก่นะเห็นนั่งหอบหญ้าทำนู่นทำนี่
นี่ นาทีระทึกอีกแล้ว ฮะ
ลูกคนเล็กก็ถูกไอ้หนุ่มสุรินทร์เนี่ยแทงตาย
เออคนนี้เขามาระทึก นาทีระทึกอีกแล้วครับ ครับสี่ เช็ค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 
ปอกโซ่หลุดนะ
นี่เอาละครับปิกจูออกแล้ว เขาบอกเขาช้างเยี่ยวเจอปิกจูไม่ออกเลย
อันนี้ ชื่อขันนะขันเพื่อนกับลูกชายคนเล็ก เพื่อนเชษ
อ๋อคุณป้าพูดภาษาจีนได้แล้ว แต่ว่าตกมานาน
ดูหอมอ่ะ หอมอันนี้น่ากินมาก เนี่ยมีแต่น้ำ
ถ้าตกตลอดเอาเป็นว่า
น่ากินมาก กินกับลาบนะ อร่อย
ช้าได้อยู่ไหม
Yeah.
วันแม่นะ มาบ้านกัน แต่ทำของฝัน
Oh, could be. Yeah. Oh, yeah, yeah.
ทำของขวัญ
Key lime dessert.
ให้แฟน สองคนนี้ นี่ two love bird two love bird how about chicken how daddy cook
It's good.
Are you sure You look at ผู้ชง face you say good แต่ผู้ชง say bad เล็กเล็กเลิกเลิก ผู้ชง eat the chicken and he complain about it. He said your chicken so old
Oh my gosh. <laughs>
and chewy. You can't even chew on it. Hard like a rock. อร่อยไหมลูกธัญญา
อร่อยค่ะ
She has to say that.
พ่อน่ารักนะผัดไก่ให้กินเนาะ
อือหือ
ตอนนี้มันหายหัวไปไหนกันไหม
It's called work. You go there from night nine to five. And every two weeks they give you a check.
เบื่อ บ้านก็เก่า ผัวก็เก่า
แม่ไม่เดิน
รถก็เก่า ลูกก็เก๋า
C B D oil's old too.
อืม เสือกับลิงนะมันไม่เคยถูกกันตั้งนานแล้ว ตั้งแต่มันแวะแวะแล้ว ได้ยินเสียงมันร้องนะโอ้โหขมับนี่จะระเบิดนะ
That's where it started. Babies don't learn how to laugh by themselves. They learn how to laugh from their moms.
You are bad laughing. ผู้ชง
You know how kids talk like their parents?
ผู้
Kids
ผู้ชง ผู้ ชงอะแย
kids laugh like their parents too.
่มากเลยอะดูดนมม้านะ มันเล็บทรายอะมันดูดข้างเดียว จนนมม้าเหี่ยวไปข้างนะ ดีที่ทารอนมาช่วยน่ะ มันไร้แฮน่ะ ไม่งั้นนะนมสองข้างไม่เท่ากันนะ
That makes no sense.
Thank you ทารอน
You're welcome, Mom.
Some say they're still uneven today.
เป็นไงคิดถึงนมแม่แล้วมองทุกวัน
You know, you keep those things hidden away. There's only one layer between us and them right now.
ไอ้เฟิร์นนะมันไม่กินเลยนะ มันมันมันหงายท้องอย่างเงี้ย อุ้มมาเนี่ย ไม่กี่วันอาทิตย์หนึ่งอะอุ้มกลับบ้านอะให้มันกินนมมันไม่ยอมกินนะ มันตัวเขียวเลยมันหงายท้องตัวเขียวนี่นะอาม่าตกใจมากนะบอกมันเป็นอะไรมันเป็นอะไร <laughs> ว่าอย่างเงี้ย แค่แค่ seven day อะมันไม่ยอมกินนมม้า
And
นมม้าก็คัดนะ มันก็ไม่ยอมกิน ต้องรีบไปชงนมธรรมดาให้มันกินไอ้เฟิร์นแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ยังไม่รู้ไงว่า
you can't have alcohol while breastfeeding.
no ม้าไม่เคยกินแอลกอฮอล์เป็นสาวๆอ่ะ เราไม่รู้อ่ะ ท้องคนแรก คือช่วงท้องเนี่ยต้องเอาต้องเอา cotton เนี่ย ชุบน้ำ warm lukewarm เนี่ยเช็ดหัวนมทุกวันทุกวันน่ะ ให้ไขมันที่มันอยู่ในรูขุมขนน่ะออกมา แล้วเวลาออกลูกนะนมได้ออกได้ไอ้เฟิร์นมันดูดไม่ออกมันหิวมันโมโหอ่ะมันร้องหงายท้อง แล้วเราก็ไม่รู้ไงว่านมเราอ่ะต้องเช็ดทุกวันทุกวันช่วงท้องไงเอาน้ำร้อนเช็ดให้รูขุมขนมันเปิดใช่ป่ะไขมันที่มันอยู่ตรงหัวนมอ่ะมันก็จะหลุดออกมาเหมือนหัวสิวอะไรพวกนี้ต้องเช็ดทุกวันทุกวัน ไม่รู้มาทำตอนผู้ชงเนี่ย ตอนมาอยู่เนี่ย ถึงมีน้ำนมให้ผู้ชงกินกับผู้ชงผู้ชงกับทานรนนะฮะเลยนึกเสียดายนะ ตอนน้องเฟิร์นอะม้าไม่รู้เลย เพราะเป็นสาวๆเนี่ยผอมแห้งแรงน้อย ผอมมากเลยแบบไม่ยอมกินอะไร กินอะไรก็ไม่ลงกินแต่น้ำแกง
She caught up.
ฮะ
She caught up.
ชงนมให้เขากิน เขาก็เป็น allergy เห็นว่าเขาโตมาเขาเป็นแต่ allergy ตลอดเลย ก็แบบมันก็แบ้เหมือนกันนะแบบเลี้ยงลูกแบบ ไม่มีความรู้อะไรพวกเนี้ย มาที่นี่มาถึงรู้ถึงทำตอนช่วงภุชง ท้องภุชง ตอนเช็ดนะ ท้องภุชงแล้วเอาเอาเอาน้ำร้อนชุบไอ้นั่นอะ cotton แล้วก็เช็ดหัวนมนะ สิวว่ามันออกมาเต็มเลยไขมันที่มันอุดตันอะโอ้ความรู้มันก็ต่างกันนะลูกนะ แบบมันมี book มันมีคนสอนอะไรพวกเนี้ยนะไม่ก่อนเราก็ไม่รู้โอ้ thank you ที่อยู่ใน my YouTuber thank you Tanya how about how how about daddy cooking how leg cooking he was cook last night chicken ไก่มันใส่อะไรบ้างวะ อร่อยไหมผู้ชม
<laughs> It was really good. My goal my goal was to
อร่อยไหม ธัญญา
อร่อยค่ะ
make my goal was to make your viewers think the video was frozen.
เหรอ
Yeah. I hope it worked.
ม้าถ่ายให้พวกเราดูแลเผื่อเผื่ออีกหน่อยม้าจำอะไรไม่ได้ม้าจะได้มาเปิดดู
You already forget everything.
มันก็เรื่องธรรมดาของคนแก่เลยเนาะแต่ม้ามีความสุขมากเลยกับพวก you ตั้งแต่พวก you เด็กๆ แล้ว you ก็ไม่ต้อง sad นะ be happy be happy thank you bye bye
Yep.
แล้ว go get Talon เนี่ย Hey Talon you heard about ผู้ชง story หรือยัง
What story? Is it about him breastfeeding your your left breast or right breast so much that he's left-handed?
Left hand กับ right hand <laughs> มา happy you guys come spend time with us with dad and me and you and Tanya and De Denise ชื่อด้วยนะ ที่พามา
Yeah.
มา very happy เลย
Yeah.
โอเค good luck everyone bye bye.
Bye bye.